มาครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม NewZ นะครับผม เสียงแปลกๆป่าวะ ขออนุญาตเซตไมค์นะครับ โอเค ไป มีรถแท็กซี่เลยนะครับผม แท็กซี่ แท็กซี่ อันนี้กล้องไม่เอาอะหาปืน หาปืน หาก้าครับผม มันมีแต่ เอ เค หรือไงวะเนี่ย เทศกาล เอ เค วะเนี่ย แล้ว จี สาม ครับผม เราก็แรนดอมมีเพื่อนมาหนึ่งคนครับ สิบเก้า คนนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับผม เพิ่งจะมาทำคลิปนะ สี่ห้า วันนี้ไม่ได้ว่างเลยนะครับ เพิ่งได้กลับบ้านฮะ เกือบโดนเตรียมการ รอดตัวไปครับผม มา วันนี้ก็เลยมีเวลาว่างมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูครับผม ฟาร์ม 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 ให้เพื่อนฟาร์มไป แล้วก็ ผมเล่น random นะ ไอคนในเกมไม่รู้ใครอีกคนหนึ่ง ผมไม่รู้จักมันนะ วอเตอร์วูด เฮ้ย กระเป๋านี้ดิอ่ะ แล้วใครมาฟาร์มแล้วนี่ น่าคิดนะเนี่ย เพื่อนมาฟาร์มเปล่าวะ น่าจะเป็นเพื่อน อย่าคิดมาก ไม่น่ามีใครนอกจากเรา โห แฮมเมอร์ก็มาวะ แฮมบิดก็มา คิดดูดิ แต่นี่ตีผีทีเดียวตายนะ นี่ตีผีสองที อ่ะ กระเป๋าเป็นล่องหนเฉย สกานี้บอกเลยโคตรเท่ คอมพิวทีฟครับผม ใส่กระเป๋าเล็กเดียวว่ะ เรียบร้อยแตกหนึ่ง ไอ้เหี้ยรถระเบิดครับผม อ๋อนี่เพื่อน ไอ้เหี้ยมันเอาดาบฟันกูไอ้เวรแล้วทำไมเรามีปืนอ่ะมันไม่มีปืนกัน เฮ้ยงงนะเนี่ย ทำไมเรามีปืนอ่ะ นั่นน่ะสิ งงเด้ ทำไม เรามีปืน งงไหม อ้าวช่องนั้นบั๊กชิบหาย แม็กกี้สามมีไหม เดี๋ยวเราจะวิ่งไปธงเลยนะ บอกเพื่อนนะ อยู่ดีเราก็ได้ปืนนะอันนี้งงมากเลย ปกติปืนมันหายากหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ airdrop อยู่นู่น สกาเนี่ยผมว่าน่าจะยิงดีสุดละ เดี๋ยวเราจะฟาร์มหาแม็กไปนะครับ เฮ้ยเจอ แอล แปดห้า ว่ะ แอล แปดห้า สกา วัดสกาน่าจะดีว่ะ ปิงบอกเพื่อนให้มาไปธงก่อน ไหนวะ เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปจิ้มเลยแล้วกัน ดูที่เพื่อนจะมาปะเอาสกายิงก่อนแล้วกัน เรียบร้อยครับผม มีรถอยู่วะ ยิงจากไหนวะ มันยิงมาจากบ้านนะสองตัว ไป ไอ้นี่น่าจะเป็นอยู่เพื่อน ไปบ้านสองชั้นดีกว่าวะ ยิงได้ละ เพื่อนไปแล้วไอ้เหี้ย วู้ฮู้วู้ฮู้ เอ็ก พี หกหก ชนะครับผม ที่หนึ่งครับผม